ลองจินตนาการว่าคุณกำลังนั่งฟังเสียงเล่าที่ชัดเจน หนักแน่น และเต็มไปด้วยพลัง เหมือนเสียงดีเจวิทยุยามดึก ที่ทั้งอบอุ่นและน่าค้นหา และวันนี้สิ่งที่เราจะพูดถึงไม่ใช่เรื่องเล็กๆ แต่เป็นเรื่องที่สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณ เปลี่ยนธุรกิจของคุณ เปลี่ยนอนาคตของคุณไปตลอดกาล คุณเคยอยู่ในสถานการณ์ที่รู้สึกว่าตัวเองไม่มีทางถอยหลังแล้วหรือไม่ สถานการณ์ที่แพ้ไม่ได้จริง ๆ ไม่ว่าจะเป็นการต่อรองเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องโอกาส หรือแม้แต่การต่อรองเพื่อให้ความสัมพันธ์สำคัญของคุณยังคงอยู่ต่อไป สถานการณ์แบบนั้นจะทำให้หัวใจเต้นแรง เหงื่อซึม และสมองหมุนติ้ว เหมือนกำลังแข่งกับเวลา และในวินาทีนั้น คุณอาจถามตัวเองว่า ฉันจะพูดอย่างไรดี ฉันจะทำอย่างไรดี เพื่อให้ไม่พลาดโอกาสที่สำคัญที่สุดในชีวิต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องอ่านเอารวยนะครับ ช่องรวมบทความเรื่องย่อหนังสือ เริ่มสร้างแรงบันดาลใจ อ่านหนังสือเอาไว้สร้างความมั่งคั่งสู่ความมั่นคง แหล่งรวมบทความหนังสือที่จะนำพาทุกท่านมุ่งสู่ความสำเร็จ และการตื่นรู้ในทุกสถานการณ์จากการอ่านนะครับ คลิปนี้เสนอเรื่องจิตวิทยาต่อรองจะต้องพูดและทำอะไรในการต่อรองที่แพ้ไม่ได้ Never Split the Difference โดย Chris Voss Tauras Chris Voss Tauras นะครับ ถ้าจะมีใครสักคนที่ตอบคำถามนี้ได้ดีที่สุด คงหนีไม่พ้น Chris Voss อดีตนักเจรจาต่อรองตัวประกันมือหนึ่งของ FBI ชายที่เคยรับผิดชอบสถานการณ์จริงที่ชีวิตคนเป็นเดิมพันมาแล้วนับครั้งไม่ถ้วน คนที่ต้องตัดสินใจในเสี้ยววินาทีว่าจะพูดอะไร จะเงียบตอนไหน จะกดดันหรือปลอบโยน และทุกคำพูดทุกการกระทำล้วนสามารถชี้ชะตาได้ว่าจะมีใครรอดออกมามีชีวิตอยู่ต่อหรือไม่ คุณลองคิดดูสิครับว่า การต่อรองเพื่อให้ใครสักคนวางอาวุธ ปล่อยตัวประกัน แล้วเดินออกมามือเปล่า มันกดดันขนาดไหน ถ้าใช้คำพูดผิดเพียงคำเดียว ทุกอย่างอาจจบลงด้วยความสูญเสีย คริส โวสนำประสบการณ์ระดับชีวิตเป็นเดิมพันเหล่านี้มาเล่า ถ่ายทอด และสกัดออกมาเป็นหลักการเจรจาที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักธุรกิจ คนทำงาน พ่อค้าแม่ค้า หรือแม้แต่คนที่กำลังเถียงกับเพื่อน คู่รัก หรือหัวหน้า เทคนิคของเขาไม่ได้เป็นเพียงกลยุทธ์ แต่คือจิตวิทยาลึกๆ ที่ทำให้เราเข้าใจมนุษย์ เข้าใจความคิด เข้าใจอารมณ์ และสามารถเดินนำหน้าความคิดของอีกฝ่ายได้หนึ่งก้าวเสมอ หนึ่งในเทคนิคที่เขาพูดถึงคือ การใช้น้ำเสียง น้ำเสียงของเรามีพลังมากกว่าที่คิด หากคุณใช้น้ำเสียงที่นิ่ง อบอุ่น และมั่นใจ เหมือนดีเจวิทยุรอบดึกที่ค่อยๆ เล่าเรื่อง จะทำให้คู่สนทนาคลายความกดดัน รู้สึกว่าคุณควบคุมสถานการณ์ได้ และยอมเปิดใจฟังคุณมากขึ้น ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในห้องประชุมที่เต็มไปด้วยบรรยากาศตึงเครียด และคุณเปิดปากพูดด้วยเสียงชัดถ้อยชัดคำ น้ำเสียงสงบแต่หนักแน่น ทันทีทั้งห้องก็เหมือนถูกปรับอุณหภูมิลง มันคือการควบคุมอารมณ์ของอีกฝ่าย ตั้งแต่ยังไม่เริ่มต้นด้วยซ้ำ อีกหนึ่งกลยุทธ์คือ เลือกถามแต่สิ่งที่อีกฝ่ายจะตอบปฏิเสธ ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ ปกติเรามักจะพยายามถามให้เขาตอบตกลง แต่คริส วอสกลับสอนว่าคำว่า ไม่ คือจุดเริ่มต้นที่แท้จริง เพราะเมื่ออีกฝ่ายได้พูดว่าไม่ เขาจะรู้สึกว่าตัวเองควบคุมสถานการณ์อยู่ รู้สึกปลอดภัย และนั่นคือจังหวะที่คุณจะเริ่มต่อรองได้จริง เช่น หากคุณกำลังคุยกับลูกค้า แทนที่จะถามว่าคุณสนใจซื้อเลยไหมครับ คุณอาจถามว่า คุณไม่คิดว่าคุณจะเสียโอกาสไป ถ้าปล่อยเรื่องนี้ผ่านไปใช่ไหมครับ เมื่อเขาตอบว่าไม่ คุณก็ได้ช่องให้เริ่มอธิบายว่าทำไมโอกาสนี้ถึงมีค่า และสิ่งที่น่าสนใจคือ เทคนิคการพูดตอกย้ำความคิดลบๆของอีกฝ่าย ฟังดูเหมือนเป็นการทำลายบรรยากาศ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการปลดชนวนทางอารมณ์ ถ้าคนตรงข้ามคิดว่าคุณเป็นศัตรู เขาระแวงคุณอยู่ ลองพูดออกมาตรงๆว่า ผมรู้ว่าคุณคงคิดว่าผมกำลังพยายามหลอกคุณอยู่นะ การพูดแบบนี้จะทำให้เขาประหลาดใจ และเริ่มลดการป้องกันตัวลง เพราะคุณยอมรับความคิดในใจเขา โดยไม่ต้องให้เขาพูดออกมา อีกเทคนิคคือการจงใจยื่นข้อเสนอที่สูง หรือต่ำแบบสุดโต่ง มันเหมือนการยืดเส้นขอบเขตของจินตนาการคู่เจรจาออกไป สมมุติว่าคุณจะขายบ้านราคา 10 ล้านบาท แต่คุณเริ่มพูดที่ 15 ล้าน อีกฝ่ายอาจจะตกใจ แต่เมื่อคุณลดลงมาที่ 10 ล้าน เขาจะรู้สึกว่าตัวเองได้เปรียบ ทั้งๆที่นั่นคือราคาที่คุณตั้งใจไว้แต่แรก หรือในทางกลับกัน ถ้าคุณเป็นคนซื้อ คุณอาจเริ่มที่ราคาต่ำสุดโต่งเพื่อเปิดพื้นที่การเจรจาให้กว้างขึ้น และที่คริส วอสย้ำอยู่เสมอคือ จงค้นหาหงส์ดำในการเจรจา หงส์ดำคือข้อมูลที่ซ่อนอยู่ เป็นสิ่งที่อีกฝ่ายให้ความค่าอย่างลึกซึ้ง แต่ยังไม่เปิดเผยออกมา บางทีสิ่งที่เขาต้องการจริง ๆ ไม่ใช่ตัวเลขเงิน แต่คือความปลอดภัย ความมั่นคง หรือแม้แต่การรักษาหน้า ถ้าคุณเจอหงส์ดำนี้ คุณสามารถใช้มันเป็นกุญแจไขประตูทั้งหมดได้ ตัวอย่างเช่นในการต่อรองค่าแรง ลูกจ้างบางคนอาจไม่ได้ต้องการเงินเพิ่มอย่างเดียว แต่อยากได้เวลาทำงานที่ยืดหยุ่นมากกว่า ถ้าคุณเข้าใจจุดนี้ คุณสามารถปิดดีลได้ง่าย โดยไม่ต้องเสียต้นทุนสูง ทั้งหมดนี้คือศิลปะการต่อรองที่ไม่ใช่แค่กลยุทธ์ แต่คือการมองมนุษย์อย่างเข้าใจ มันคือการใช้ข้อมูลที่ตรงข้ามกับความเป็นจริงเพื่อชิงความได้เปรียบ มันคือการเลือกคำพูดและจังหวะที่ถูกต้องในเวลาที่กดดันที่สุด มันคือการเดินหมากในเกมที่ชีวิตจริงไม่เคยให้โอกาสซ้อม และสิ่งที่น่าสนใจคือ เทคนิคเหล่านี้ไม่เพียงใช้ในห้องเจรจาตัวประกัน แต่คุณสามารถใช้มันในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นการเจรจาซื้อขาย ต่อรองงาน หรือแม้แต่การพูดคุยกับคนใกล้ตัว ลองคิดภาพว่าคุณต้องคุยกับหัวหน้าเพื่อขอเลื่อนตำแหน่ง ถ้าคุณเข้าไปแบบเดิมๆ อาจถูกปฏิเสธทันที แต่ถ้าคุณใช้เทคนิคของคริส โวส เช่น เริ่มต้นด้วยการสะท้อนความกังวลของหัวหน้า ยอมรับว่าบริษัทอาจมีข้อจำกัดด้านงบประมาณก่อนที่เขาจะพูดออกมา หรือถามในแบบที่เขาต้องตอบว่าไม่ คุณจะมีพื้นที่ต่อรองมากขึ้น และสุดท้ายผลลัพธ์อาจกลายเป็นว่า คุณได้ทั้งตำแหน่งใหม่ และยังได้ความเคารพเพิ่มขึ้นอีกด้วย ทั้งหมดนี้คือสิ่งที่หนังสือของคริส โวสมอบให้ และผมอยากให้คุณลองนำไปใช้ดูในชีวิตจริง เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่าสถานการณ์แบบไหนจะกลายเป็นเกมที่คุณแพ้ไม่ได้ในวันพรุ่งนี้
จิตวิทยาการต่อรองคือศิลปะการเข้าใจความคิด อารมณ์และแรงจูงใจของมนุษย์ แล้วนำสิ่งเหล่านี้มาใช้เพื่อสร้างข้อตกลงที่เป็นประโยชน์ต่อทั้งสองฝ่าย หลายคนมองว่าการต่อรองคือการดึงผลประโยชน์มาให้ตนเองมากที่สุด แต่ในความจริงแล้วแก่นของมันไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการสร้างสมดุล การเข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงคิดทำหรือพูดในแบบที่เขาเป็น เพราะเมื่อเรามองทะลุถึงจิตใจของเขา เราจะรู้ว่าควรใช้คำพูดแบบใด ควรยอมถอยตรงไหน และควรยืนหยัดตรงไหน เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด ข้อดีของการมีทักษะด้านจิตวิทยาต่อรองคือ เราจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้มากขึ้น ไม่ใช่เพราะเรามีอำนาจเหนือกว่า แต่เพราะเรามีความเข้าใจที่ลึกกว่า ยกตัวอย่างเช่น เมื่อคุณรู้ว่าลูกค้าของคุณลังเลเพราะกลัวความเสี่ยง คุณจะไม่พยายามกดดันเขาด้วยตัวเลขหรือข้อเสนอ แต่คุณจะสื่อสารด้วยวิธีที่ลดความกังวล เช่น การให้ทดลองใช้หรือรับประกันผล สิ่งนี้ไม่เพียงทำให้คุณปิดการขายได้ แต่ยังทำให้ลูกค้ารู้สึกสบายใจ และเชื่อใจคุณในระยะยาว แต่ในขณะเดียวกันก็มีข้อเสียที่ตามมา หากคุณใช้จิตวิทยาการต่อรอง เพื่อหาผลประโยชน์โดยไม่สนใจความรู้สึกอีกฝ่าย คุณอาจได้ชัยชนะในครั้งแรก แต่จะสูญเสียความไว้วางใจไปตลอดกาล ดังนั้นพลังของมันจึงเป็นดาบสองคม ใช้ไม่เป็นก็ทำร้ายตัวเองได้เช่นกัน จิตวิทยาต่อรองจึงสำคัญเพราะโลกใบนี้เต็มไปด้วยการแลกเปลี่ยน ไม่ว่าจะเป็นการแลกเปลี่ยนเงินกับสินค้า เวลาแลกกับความสัมพันธ์ หรือแม้แต่การแลกความพยายามกับความฝัน ทุกอย่างล้วนเป็นการต่อรองทั้งสิ้น การเข้าใจจิตวิทยาต่อรองทำให้คุณเดินเกมได้ฉลาดขึ้น แทนที่จะถูกสถานการณ์บังคับ คุณจะเป็นคนกำหนดทิศทางของมัน และผลที่ตามมาคือ โอกาส ความก้าวหน้า และความมั่งคั่งในชีวิต เคล็ดลับหนึ่งที่ใช้ได้ผลเสมอคือการฟังมากกว่าพูด เมื่อคุณฟังคุณจะได้เบาะแสที่ซ่อนอยู่ เช่นน้ำเสียง ความลังเล หรือความต้องการที่อีกฝ่ายไม่ได้พูดออกมาตรงๆ และเมื่อคุณสะท้อนสิ่งที่ได้ยินออกมา เขาจะรู้สึกว่าคุณเข้าใจเขา นั่นคือก้าวแรกที่ทำให้เขายอมเปิดใจ อีกเคล็ดลับหนึ่งคือการถามคำถามที่เปิดโอกาสให้อีกฝ่ายเล่าออกมาเอง แทนที่จะบอกว่าเราต้องการอะไร การถามที่ดีจะทำให้เขารู้สึกมีส่วนร่วม และผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจะเป็นการตกลงที่ทั้งสองฝ่ายพอใจ เพื่อให้เห็นภาพชัด ลองตามผมไปฟังเรื่องราวของชายคนหนึ่งชื่อเกรียงไกร เขาเป็นพนักงานขายเครื่องจักรรุ่นใหม่ในบริษัทเล็กๆ ที่แทบไม่มีใครรู้จัก วันหนึ่งเขาได้รับมอบหมายให้เข้าไปเจรจากับบริษัทใหญ่ระดับประเทศ ที่มีชื่อเสียง และมีคู่แข่งจำนวนมากเสนอราคาที่ต่ำกว่าเขาเกือบครึ่งหนึ่ง ตอนที่เขาเดินเข้าห้องประชุม หัวใจเขาแทบจะหล่นลงไปอยู่ที่พื้น เพราะบนโต๊ะมีผู้บริหารนั่งรออยู่5คน ทุกสายตาจับจ้องเหมือนเขาเป็นนักเรียนกำลังจะถูกสอบสวน เกรียงไกรรู้ในทันทีว่าถ้าเขาพลาดดีลนี้ บริษัทของเขาอาจไม่รอด ตอนแรกเขาพยายามอธิบายคุณสมบัติทางเทคนิคของเครื่องจักรตัวใหม่ เขาเล่าตัวเลข เปรียบเทียบข้อมูล พูดด้วยความเร็วเพราะอยากให้ทุกคนเชื่อมั่น แต่ยิ่งเขาพูดมากเท่าไหร่ สีหน้าของผู้บริหารก็ยิ่งแข็งขึ้น ความเงียบในห้องประชุมหนาวเย็นเหมือนมีใครปิดเครื่องปรับอากาศไว้สูงสุด เขารู้แล้วว่าวิธีนี้ไม่ได้ผล ถ้าเขาดันทุลังต่อไป มันจะล้มเหลวแน่ๆ ในวินาทีนั้นเขานึกถึงสิ่งที่เคยอ่านเกี่ยวกับจิตวิทยาการต่อรอง เขาตัดสินใจเปลี่ยนวิธีทันที แทนที่จะขาย เขาหยุดและถามคำถามง่ายๆว่า สิ่งที่ท่านกังวลที่สุดถ้าลงทุนกับเครื่องจักรนี้คืออะไร คำถามสั้นๆทำให้ผู้บริหารคนหนึ่งเริ่มพูดออกมาว่า พวกเขากลัวว่าการลงทุนครั้งนี้จะไม่คุ้มค่า และไม่มั่นใจว่าบริษัทเล็กอย่างเกรียงไกรจะดูแลได้จริงไหม เมื่อเครื่องจักรมีปัญหา เกรียงไกรฟังจนจบ ไม่โต้เถียง ไม่ขัดจังหวะ เขาเพียงพยักหน้าและสะท้อนว่า ท่านกลัวว่าความเสี่ยงจะสูงเกินไป ถูกต้องไหมครับ คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศในห้องเปลี่ยนทันที ผู้บริหารที่แข็งกร้าวเมื่อครู่ เริ่มพยักหน้าเบาๆ และหันมาฟังเขามากขึ้น เกรียงไกรจึงเล่าถึงบริการหลังการขาย ทีมงาน support และการรับประกันแบบพิเศษที่เขาตั้งใจเตรียมมา เพื่อแก้ความกังวลนี้โดยเฉพาะ ไม่ใช่เพราะเครื่องจักรของเขาเหนือกว่าคู่แข่ง แต่เพราะเขาเข้าใจสิ่งที่อีกฝ่ายกลัวและตอบโจทย์ตรงจุด เมื่อการประชุมจบ ผู้บริหารเซ็นสัญญากับเขาทันที ดีลนี้ไม่เพียงช่วยบริษัทเล็กๆของเขารอดพ้นจากวิกฤต แต่ยังทำให้ชื่อเสียงของเขาเป็นที่รู้จักในวงกว้าง เรื่องราวของเกรียงไกรสะท้อนให้เห็นชัดว่าจิตวิทยาต่อรองไม่ได้ทำให้ทุกอย่างง่ายขึ้นในทันที แต่มันทำให้คุณมีเครื่องมือในการเปลี่ยนความล้มเหลวที่ดูเหมือนชัวร์ให้กลายเป็นชัยชนะที่ใครๆก็คาดไม่ถึง และนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันจึงสามารถส่งผลต่อความสำเร็จและความร่ำรวยได้จริง เพราะเมื่อคุณต่อรองได้ดี คุณไม่เพียงได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ยังได้ความไว้วางใจและความสัมพันธ์ที่ต่อยอดได้ในอนาคต จิตวิทยาต่อรองดีจริงไหม คำตอบคือดี ถ้าคุณใช้มันอย่างเข้าใจและซื่อสัตย์ เพราะมันจะเปลี่ยนทั้งวิธีคุณสื่อสาร วิธีคุณรับฟัง และวิธีคุณสร้างความสัมพันธ์กับผู้คน มันทำให้คุณเรียนรู้ที่จะมองจากมุมของคนอื่น เข้าใจว่าเหตุใดเขาจึงคิดและทำแบบนั้น และผลลัพธ์ก็คือ คุณจะมีความรู้ความเข้าใจในผู้คนมากขึ้น ซึ่งเป็นทักษะที่ใช้ได้ตลอดชีวิต สุดท้ายแล้วชีวิตเราทุกคนคือการต่อรอง ต่อรองกับเจ้านาย ต่อรองกับคู่ค้า ต่อรองกับคู่รัก หรือแม้แต่การต่อรองกับตัวเอง จิตวิทยาการต่อรองจึงไม่ใช่เพียงทักษะในการทำงาน แต่คือทักษะในการใช้ชีวิต ถ้าคุณเรียนรู้ที่จะใช้มัน คุณจะพบว่าหลายสิ่งที่เคยดูเหมือนล้มเหลว จะยังไม่จบจนกว่าคุณจะยอมแพ้ และในวินาทีที่คุณเปลี่ยนวิธีการเดินเกมจากการพูดเพื่อเอาชนะ มาเป็นการฟังเพื่อเข้าใจ ชีวิตของคุณก็จะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะคุณจะไม่เพียงได้สิ่งที่คุณต้องการ แต่ยังได้ความสัมพันธ์และโอกาสที่มีค่ามากกว่านั้นกลับคืนมาเสมอ และก่อนจะจบคลิปนี้ ผมอยากจะถามคุณว่า ถ้าวันนี้คุณต้องเจรจาในสถานการณ์ที่แพ้ไม่ได้จริง ๆ คุณจะกล้าใช้เทคนิคไหนเป็นอย่างแรก ลองพิมพ์ความคิดเห็นของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ และสุดท้าย หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบการอ่านหนังสือ และชอบสะสมเนื้อหาเรื่องราวการสร้างแรงบันดาลใจแบบนี้ ต้องการหาหนังสือไว้เป็นส่วนตัวก็ลองคลิกดูลิงก์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยครับ และท้ายสุด หากคุณผู้ฟังชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องอ่านเอารวยพวกเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ หนังสือดีๆ เล่มใหม่ๆ และมุมมองที่น่าสนใจแบบนี้ อีกในอนาคตที่จะช่วยเปลี่ยนวิธีคิด และวิธีใช้ชีวิตของคุณให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น รวมทั้งเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิทยาและการพัฒนาตนเอง สำหรับคลิปนี้ขอผู้ฟังจงโชคดี ช่องอ่านเอารวยต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับ